สวัสดีค่ะ มาถึงสนามบิน Frankfurtt แล้ว พนักงานของสายการบินก็ทำงานอยู่ข้างล่าง เตรียมเอากระเป๋าใส่ และอาหารขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องมาแล้วพนักงานต้อนรับก็ดูเลขที่นั่งให้เรา เราก็หาเลขที่นั่ง ตู้ใส่อาหารและเครื่องดื่ม พนักงานต้อนรับกล่าวคำต้อนรับสวัสดี และแนะนำการใช้คู่มือรีโมททีวีบนเครื่อง เครื่องบินออกแล้ว บรรยากาศข้างนอกมีแสงแดด ข้างในมืดนิดหน่อย อาหารเย็นมาส่งแล้ว เป็นแกงเขียวหวานไข่ต้มครึ่งลูกแล้วก็ขนมปังสลัดของพ่อบ้านเป็นสตูเนื้อ พนักงานบนเครื่องบินใส่หน้ากากเสิร์ฟอาหารทุกคน เอาน้ำตาลใส่กาแฟคนให้เย็นแล้วค่อยดื่ม ดูว่าเครื่องถึงไหนแล้ว นอนหลับก่อนนะ ตื่นขึ้นมาได้กินอาหารเช้า เป็นอาหารฟูสตุก พ่อบ้านตื่นเต้นจะถึงเมืองไทยแล้ว เป็นไข่คน ผักขมชีสอร่อย แล้วก็ดูเครื่องบินอีกทีว่าถึงไหนแล้ว ใกล้ถึงประเทศไทยแล้วดีใจมากจ้า ยังอีกแป๊บเดียว ถึงสนามบิน
ลงแล้วเดินไปขึ้นรถไฟใต้ดิน
ลง เอา
เพื่อที่จะไปอาคารเก่า พ่อบ้านนั่งรอแล้ว ไปสนามบินเก่าเช็คเข้าเมือง รับกระเป๋าแล้วก็ไปเช็คอินไปขอนแก่นต่อ ส่งกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นเครื่องแล้ว ยังเหลือเวลาว่างอีก ลงมากินข้าวที่ฟู้ดคอร์ทใต้สนามบินชั้นล่างสุดมีอาหารให้กินเยอะเลย บรรยากาศข้างในร้าน วิได้ข้าวมันไก่ น้ำซุปร้อนๆชื่นใจของพ่อบ้านเป็นข้าวหมกหมู
บรรยากาศในฟู้ดคอร์ท
ขอบคุณค่ะติดตามคลิปหน้าจ้า
วิได้ข้าวมันไก่มา ซดน้ำซุปร้อนๆอร่อย ของพ่อบ้านเป็นข้าวหมกไก่ กินข้าวเสร็จแล้วหาน้ำดื่ม